พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2567 โดยรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งในปี 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้รับการจัดสรรงบประมาณ 12 โครงการหลัก 187 โครงการย่อย ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก และสุโขทัย มีผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการใช้องค์ความรู้วิชาการ เป็นฐานขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ให้มีดัชนีชี้วัดความสุขมวลรวมชุมชนเพิ่มขึ้น ในตอนบ่ายรับฟังกระบวนการพัฒนาและยกระดับภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษา และยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครู ฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภา นอกจากนี้ได้รับฟังแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ ที่มุ่งมั่นผลิตพยาบาลให้เป็นนักปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบ มีการส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานจริง และมีแผนกการพยาบาล ผู้ป่วยจิตเวชเพื่อให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยากับผู้ป่วย และญาติของผู้ป่วย ส่วนการผลิตนักคิดเพื่อผลิตและพัฒนานวัตกรรมของคณะเทคโนโลยีเกษตรและอาหาร ได้ให้ความสำคัญในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงแห่งอนาคต ให้มีมิติสุขภาวะความมั่นคงทางทหาร ทางอาหาร